สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับ SE ขนาด 40 มิลนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับผม โอเคนะฮะ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะฮะ มาดูเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฟิล์มนะครับ อันนี้เป็นจอเขาเลยนะครับนี่ครับ ใสๆกริบๆนะครับ จอไม่ได้มีรอยเลยนะครับ จอสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะนี่ตัวสภาพตัวเครื่องนะครับ สวยๆนะครับ สภาพตัวเครื่องสวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆเนาะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ มีรอยบ้างเล็กน้อยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ รอย และยังมองไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> นี่นะฮะ SE นะครับ ขนาด 40 มิลนะครับ สวยๆเลยเนาะ โอเคฮะ นี่นะครับ มาดูหน้าจอนะครับ ทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนลื่นๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ทัชสกรีนลื่นๆเลยนะครับ จะบอกว่าหน่วงไม่หน่วงนะครับ ผมทำนิ้วกินเร็วเกินไปครับ <laughs> โอเคนะฮะ โอเค แล้วก็มาดูถึงนี้นะฮะ นิ้วผมจะพันกันไปไหนเนี่ย มาดูฟังเสียงก่อนก็ได้ นี่นะฮะ เสียงปกตินะครับ ลดเสียงได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงได้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็มาดูถึง สุขภาพแบตกันเนาะ นี่นะฮะ 100% เต็มนะครับ สุขภาพแบต ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ 100% เต็มนะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค โดยรวมก็ หาอยู่ก็จัดเลยนะฮะ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะมีมาพร้อมกับสายล็อกนะครับ แล้วก็มีเป็นสายยาวนะครับหรือเป็นสายสั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เป็นตัวสายชาร์จของเขานะครับ ตัวชาร์จของเขา ก็วางชาร์จได้เลยนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ๆจะไม่มีเป็นหัวชาร์จให้แล้วนะครับ จะมีเฉพาะเป็นสายชาร์จอย่างเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าประหยัดอะไรนะฮะ <laughs> ประหยัดใครไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเป็นประเด็นครับ อย่าดราม่านะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ อย่าใส่ใจโน้นรุกาเลยครับ โอเคฮะ ก็ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้ครับ แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าไม่สะดวกในการแอดเฟซไลน์นะครับ หรือทำไม่เป็นเนาะ ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่เราแนบไว้ทางหน้าเพจเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสเปคเครื่องจะลงไว้ที่หน้าเพจอีกทีนะครับ ให้ครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ